ใครอะพี่รักชมน สวัสดีครับพอดีเพิ่งมานะ มาไลฟ์สักชั่วโมงหนึ่งก็คือแบบไม่มีอะไรหรอกก็คือ แต่งหน้าสวยไงก็ โอ้แม่จ๋ามาแล้วไวมาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ปะทุกคน แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับพี่รักสมุนคุ้นจังใช่พี่ตุ๊กป่ะ ใช่พี่ตุ๊กป่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะกำลัง ขอบคุณสำหรับการปั่นใจครับ ดีจังมีเพื่อนดู มีเพลง มีเพื่อนฟังเพลงแล้ว สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวแชร์ก่อน มาไลฟ์สักแป๊บหนึ่งมามาอวดหน้าที่แต่งที่แบบ สวย อะไรเงี้ย กูจะเป็นลวงตา หิวนะ อะไรวะ โอ้ งง
สบสายตา คุณรู้ไหมไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหม คำว่ารักว่าใจคนคนหนึ่ง คนดูมองคุณอยู่
ของแม่เข้าได้ไหมน่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไม่รบกวนให้คุณลำบากใจ
สวัสดีจ้า ขอบคุณใจส้ม เป็นไงบ้าง
ไม่รู้คุณได้ยิน
อองอ่ะ เรามีตั้งหลายแบกบัญชี เดี๋ยวนะ
ไม่รู้คนนั้นจะเชื่อไหม เพราะว่า
มีอะไรหรอก เดี๋ยวจะไปทำงานรี มาเทสระบบใหม่ มาเทสระบบใหม่ กำลังกดแชร์อยู่
สัญแต่ถ้าไม่ได้ หา ฉันชอบเธอบอกรักคุณรู้ไหมฉันชื่นชม
เดี๋ยวขอแชร์แป๊บหนึ่ง
ที่หันมาลอยอยู่ไม่ไก ที่ออกมาจากฉันเชื่อแล้วตอนเราสบสายตา ไม่รู้คุณนั้นจะเชื่อไหม ฉันนั้นเชื่อหมดใจ
กล้องหวัดดีจ้ะ มันแปลกๆอ่ะ เพลงกัน เออระบบใหม่อ่ะไม่มีอะไรหรอก ไปงานวันเด็ก ก็เลยอดไป เห็นนะ ตกลง เป็นหลวงพี่หรือเป็น ชอบฟังเพลง ทำไมล็อกอินไม่ได้ มีปัญหากับกันเลย มัน
เพราะฉันไม่เคยต้องเรื่อยไปแค่เธอหัวใจ จะวันใดก็ยินดี ทำไมต้องให้เคยต้องการอะไรไปแค่เธอยิ้มก็เป็นตรงนี้ ถ้าเธออยากรัก ฉัน ไปแค่เธอยิ้มใจ จะอยู่ตรงนี้ที่ไม่เคยไกล
สายหยุด สวัสดีครับ มาเทสระบบใหม่ดูนะ
ให้บอก
หายไปไหนหมด
จะทำร้ายวันคืนกลับมาอีกครั้งก็ไม่ฟังยังจดจำเรื่องของเรา บอกให้ลืมหัวใจทำไมอ่อนแออย่างนี้หยุดรักเธอสักทีตัวเองไปถึงไหน
สวัสดีคุณเพชร
รอให้ตายยังไงก็คงไม่ สักที ไม่ต้องหวัง มันไม่มีความหมาย จะไม่สนใจ
มีมาแล้วเหรอ
ให้ยัง
มีเท่าเนี้ย
จะทำร้ายตายยังไง
ทำไมมันต้องอวดหน้าสวยๆ แป๊บหนึ่ง อันฟีดให้เลยอะ พี่ข้ามหวัดดีฮะ อันนี้มัน แปลกๆ เออ ไม่ดันแล้วก็ไม่เตือน ลงแล้วขึ้นใหม่ก็ไม่ทันแล้ว เพราะว่ามามันก็เริ่มดันแล้ว พี่สวารัตน์คุณชุติมา สวัสดีทุก เฮียเอาเอาติ เอา iPad แม่มาหน่อย แต่ว่า iPad แม่ เข้าไลฟ์เลยอ่ะ งง แม่เล็กบอก แค่ส่งแก แกดิ TikTok แปลกๆว่ะ คนที่ยังดูดาวค่ะนายลุงค่ะสวัสดีค่ะ
ให้เธอได้ฟังไปเที่ยวด้วยกันจากวันจะเกิด และ ในชา ดาวที่ฉันยังไม่เคยเห็นมารอดูมันด้วยกันกับฉันได้ไหม สุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้ครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆ ลืมตาและ
วันนี้ปุษกรพี่นายลุงสวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ สู้ชีวิตว่ะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมา
แดงเลยเหรอ ถ้าเธอกำลังมีแสงใด อยู่ตรงนั้นให้ตามไป ถ้าเธอยังรักได้ไหม ต้องใช้เวลาตั้งเท่าไรกับเวลา
แก มี เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
ถ้าไม่ได้เจอ ถ้าใจของเธอมีคำตอบ คนที่เธอเฝ้ารอรู้ไว้เลยฉันก็รอแค่เธอเหมือนกัน
พี่โอสวัสดีครับ โออนุ
เธอเองว่าต้องการอะไรให้ใจเธอได้
เออ มันไม่ขึ้นคนดูเลยว่ากำลังเซ็ต
เท่าไรกว่าที่ฉันได้เจอเธอ จากตอนนี้จากตรงนี้กับเวลาทุกนาที อย่าเสียมันไปเปล่าคล้ายคนที่รอบ้างหรือเปล่าคนที่เธออย่าใช้คำว่าเรา คนที่เธออธิษฐานให้ได้เจอ ถ้าใจของเธอมีคำตอบใช้ใจนำทางก็พอถ้าฉันคือคนที่เธอเฝ้ารอ
เอา
รู้ไว้เลยฉันก็รอแค่
อะไรครับเนี่ย
กัน ให้ฉันเป็นคนนั้นคนนั้น ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่าใครคนที่ว่าเรา คนที่ของเธอมีคำตอบใช้ใจนำทางก็พอถ้าฉันคือคนที่เธอเฝ้ารอรู้ไว้เลยฉัน ให้ฉันเป็นคนนั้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 น
น่าจะอองจริงว่ะ ทุกคนยังได้ยิน
แค่ฉันตื่นมาแล้วได้พบเธอ ที่เรายังมีทุกคนมาเปลี่ยนเลยเราผ่านอะไรกันตั้งดีเรื่องราว
มัน แปลกว่ะ มีอยู่บ้านเหรอวัน
ที่ฉันและเธอเราได้เจอกัน
เนี่ย TikTok แปลกจริงๆนะ เออ
ยังยอมอยู่ข้างหัวใจแค่ใครมายังมีกัน
วางแค่ช่วงเช้าค่ะ ฮิเอ้ยฮิ คอนนิจิวะ ตอนนี้ทำยังไงดี ไม่ตอนนี้ TikTok มันอองมากๆเฉยๆ ถุงม่วงไม่แจกใช่ไหมคะนั่งเอออองอยู่กับ ทำยังไง เอ้า TikTok มัน แม่จ๋าได้แล้วจ้ะ มาแจกถุงม่วงก่อนดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคน สะกดพลัน รักไร เพราะ ไม่มีว่ะ วันนี้มานั่งจัดการระบบ TikTok ทอดผ้าป่าพี่นีไปทอดผ้าแต่เดี๋ยวก่อนอื่นขอลอง จนจำเบอร์ได้แล้วอะไม่งั้นจำเบอร์ไม่ ไม่ได้ว่ะอะไร Google เนี่ย ทำไมมันมีแต่ follow follow วะ Google follow yellow ไปหมดละ เป็นต้องอยู่อย่างคนที่แอบไป คนที่มากสักแค่ไหน คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำแล้วแม้ว่ารักสักเท่าไร ไม่จำเป็นว่าฉันรักแค่ยอมจำใจนั้นต้องไป
ต้องดูมันไว้
TikTok รักฉันกี่โมง
ที่เธอฉันจะกลับมองมองกลับมา ที่จริงนะเธอไม่เคยขอฉันไม่จะไม่ใช่คนที่เขา
เออ
แต่ยังไงก็สายตายอมจำลาแม้ว่ารักสักรักแค่ไหน ใจไอ้คำว่าไหน กับความจริงไว้ทำไม
มีฉันเราก็ปิดจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลย สู้ชีวิตกรรมใหม่แบบว่า จะชมใช่ไหมว่าสวยใช่ผมเราก็ต้องชมตัวเองถูกไหมคะพี่ชุลีพร ดวงดาวบนท้องฟ้า ตรีที่น้องตา ให้เรา
สายลมพัดผ่านเหมือนเธอไป ยิ้มทักทาย
ช่วงเวลาดีๆที่ค้างคาในใจ
นานอะไรมันก็จะพ้นไป แค่เพียงอีกไม่ไกล
เธอยิ้มได้
Wishing all the happiness ให้มีรักที่
ฟ้าน่าจะยุ่ง
จากหัวใจ
พูดมากมาย เป็นของขวัญให้ไป
ช่วงเริ่มใหม่
เมื่อวานให้เป็นเมื่อวานเพียงอีกไม่ อยากอวยพรยิ้มได้ ให้คงอยู่ให้มีรักดีๆ
สมัคร account ใหม่ให้กูไปอีก งงกับ TikTok
เพียงอีกไม่ไกล
มันก็จะล็อกไม่ได้ ได้เปล่าวะ ได้ถุงม่วงไปแล้วปะ เป็นเพลงที่แบบ user นี้ ล็อกอินผ่าน Gmail ก็อีก อีกแบบหนึ่ง คุณ ล็อกอินก็ยังไงก็ไม่ได้ ช่างแม่งเหอะ เพลงนี้วนมาอีกแล้ว ฮัลโหลด็อกเตอร์จ้า setting และคอยรับฟัง เธอหายไป อ๋อ สิ่งอินเดีย ปิดเป้าด็อกเตอร์จันอะไรเนี่ยด็อกเตอร์ชานและทุกวินาทีมี Talk Universe ส่ง TikTok Universe ให้ฉันใช่ทนรักใครไม่ได้ จริงก็
แค่เรามีกันก็ไม่เป็นไร ให้เป็นเรื่อง
ได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้ จริงๆก็คือได้เรียนรู้ เป็นคนสวยเมื่อเราแต่งหน้า อายวัฒน์ทรานจนวันสุดท้าย สวัสดีวิงวอนกับดาวนับร้อยพัน นานๆได้ไหม มันใช้เวลากี่นาที นะ เฮียมึงไหม เนี่ยถ้าแบบฉันไม่ได้ ไลฟ์ นี่ฉันฟังเพลงนี้ดีกว่า จริงว่าจะออกแล้วเนี่ย จะย้ายไลฟ์อย่างเงี้ย ไม่ ผู้จัดล็อกมง ก่อน มันจะย้าย ดูมันมีอะไรที่มันแปลกไปเคยเจอที่เธอเลือกเคยมี เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ